ครับ มือนี้มีซี กับข้าวเช้าพี่น้อง <laughs> ลาบหอยครับก็หอยมาคือหัวหอยขมมานะครับหอยบ้านเขามาลาบ แล้วก็จัด เมนูตอนเช้าพี่น้องครับไปครับ ผมแกตา ลวกน้ำความพี่น้องเนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วครับมาปรุงกันเลยพี่น้อง ใส่มะนาวลงไปเลย
Okay. Yeah.
พี่น้องได้กินข้าวซอกกับอย่างเนาะครับเนาะ มานะครับเด้อแวะมากิน ลาบหอยขมครับหัวหอยขมพี่น้องข้าวคั่วเข้าไปเลย พี่น้องขอบคุณนะครับเด้อคอมเมนต์เข้ามาหลายๆก็ฝากกด สับตะไคร้ให้น้ำเลยนะครับเด้อกดดอกกระดิ่ง กดให้น้ำแน่ครับ ว่ามีกำลังใจ ขอกำลังใจจากพี่น้องทั่วโลกครับ นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้องเด้อ ลาบหัวหอยกับพี่ซี หอมห่วยๆเลยพี่น้องเลย <laughs> ตรวจจ้ะ หัวหอยขมบ้านครับเพื่อชิมมันกันครับ ได้แล้วครับ นี่ครับเอามาใส่จานแล้วพี่น้องเนาะลาบหัวหอยก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ มากินน้ำพงีซีเด้อครับเด้อ นี่ข้าวเหนียวก็ห่อนๆกันหนึ่งแล้วครับนี่ เท่านี้แล้วครับอาหารเช้าพงีซีครับมื้อนี้ <laughs> แวะมาเด้อพี่น้องเด้อ แวะมากินกับพงีซีครับนี่ลาบหัวหอยขมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดกระดิ่งให้พงีซีเลยครับเด้อการแจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะครับไปกินกับพงีซีครับ นี่ครับ หลังจากเห็ด ลาบหัวหอยมาแล้วพี่น้องเห็นไหมครับ มาครับมา กินกับพี่ซีนะครับเด้อ ข้าวเช้า เช้าสิบเอ็ดโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงแล้วครับเนี่ย ครับ กินลาบหัวหอยพี่น้องเอ้ย มาครับนี่หัวเอฟเอฟเลย สีบางครับพี่น้อง ใช้น้ำปลาร้าพี่น้องหอมมือเลย ใส่ลูกโดดเข้าไป มานะครับเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลแวะมากินกับพี่ทีม ลาบหัวหอย ของมีฮ้อนๆพี่น้อง พริกหยวก
Wow.
รสชาติอำล้ำเลยพี่น้องครับใช้น้ำปลาใช้น้ำปลาร้า หนอ เอาพริกดูโดดครับ น้องซื้อเพชรเบิ่งนะครับเด้อ หัวหอยขมบ้านเฮาที่เขามาซื้อมันตลาดเขาแช่แข็งนะพี่น้อง หอม เผ็ดๆมันค่อยจวดจ้าดพี่น้องไปไทยไปมื้อนี้ฝนตก <laughs> หวานอากาศดีมื้อนี้ฝนตกสวย แซ่บพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาคือหางมันห่วยมันห้องมัน อืม กินข้าวแวะมากินข้าว นำกันกับพี่ซีนะครับ พี่ซีก็จะแวะไปกินข้าวกับบ้านพี่น้องครับ อืมผัดข้าวเหนียวของข้าวเหนียวอิ่มไหมพี่น้องเลย ครับ นี่ลาบหัวหอย คลิปกินลาบหัวหอยนี่กันที่เท่านี้นะครับเด้อ ฝากไป พี่น้องฝากแล้วเราอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องน้ำ ช่องน้อยๆพี่ซีฝากกำลังใจพี่น้องทั่วโลกนะครับเด้อที่ได้เบิ่งคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับพี่ซีนะครับครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง